ก็หัวข้อที่ เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับหลักๆเลยก็คือทฤษฎีกำเนิดจักรวาลนะทฤษฎีกำเนิดจักรวาลนะครับโดยหลักๆเนี่ยจะ มีอยู่2แนวคิดนะแนวคิดที่1เนี่ยเป็นแนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลแบบคงตัวนะที่บอกว่าจักรวาลของเราเนี่ยดำรงมาอยู่นานละแล้วก็จะดำรงอยู่ไปชั่วนิรันดร์และแนวคิดที่2ก็คือ จักรวาลแบบมีจุดกำเนิด ซึ่งไอ้จักรวาลแบบมีจุดกำเนิดเนี่ยมันสามารถแบ่งย่อยลงไปได้อีกนะจะมีจักรวาลที่มีจุดกำเนิดมาจากบิกแบงนะครับแล้วก็จุดกำเนิดมาจากความว่างเปล่าอันนี้ในทฤษฎีไร้ขอบเขตของฮอว์กิงแล้วก็มีจักรวาลกำเนิดขึ้นมาจากผู้สร้างรวมไปถึงแนวคิดที่ว่าจักรวาลของเราเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเช่นในแนวคิดของโลกจำลอง เยอะพอสมควรแต่ว่าวันนี้ที่เราจะมาพูดคุยก็คือจุดกำเนิดจักรวาลจาก Big Bang โดยคำจำกัดความแบบย่อของทฤษฎี Big Bang เนี่ยเขาบอกว่ามันคือแบบจำลองทางจักรวาลวิทยาของเอกภพที่สังเกตเห็นได้ตั้งแต่ยุคแรกสุดที่รู้จักตลอดไปจนถึงวิวัฒนาการของเอกภพที่มีขนาดใหญ่ตามมาคือถ้าจะสรุปให้มันสั้นลงไปอีกก็คือประมาณว่า Big Bang เนี่ยก็คือเราศึกษาเกี่ยวกับจักรวาลที่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากจุดเล็กๆเนี่ยและมันก็ได้ขยายตัวออกมาจนมีขนาดใหญ่ อะไรประมาณนี้ แล้วแบบจำลองนี้นะครับก็แสดงเห็นว่าณจุดเริ่มต้นของจักรวาลเนี่ยมีความหนาแน่นมากๆแล้วก็มีอุณหภูมิที่สูงมากครับรูปนี้เขาย่อจักรวาล3มิติของเรานะให้มาอยู่บนเส้นเวลาเพื่อที่เราจะได้เข้าใจง่ายส่วนในพื้นที่มืดๆนะครับนอกเหนือจากนั้นนะก็คือเป็นสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจว่าคืออะไรนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งอวกาศนะหรือมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการที่ไม่มีอะไรเลยก็ได้นะ มันไม่ใช่ความว่างเปล่ามันอาจจะไม่มีอะไรเลยโดยอะไรก็ตามนะที่อยู่ในภาพเนี่ยก็คือสิ่งที่นักจักรวาลวิทยาเขาศึกษาอยู่เช่นองค์ประกอบของแสงไล่ไปตั้งแต่รังสี X อัลตราไวโอเลตแสงที่มองเห็นได้อินฟราเรดคลื่นวิทยุอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่เขาศึกษาก็คือคลื่นไมโครเวฟนะคลื่นไมโครเวฟนี้เขาใช้เพื่อศึกษาการแผ่รังสีพื้นหลังของจักรวาลนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีเรื่องของหลุมดำสสารมืดพลังงานมืดอะไรอีกก็โดยสรุปก็คืออะไรก็ตามที่มีอยู่ภายในจักรวาลเนี่ยและมันส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของจักรวาลเนี่ยคือสิ่งที่เขาศึกษานะครับ อันนี้จุดเริ่มต้น แนวคิดของทฤษฎีบิกแบงนะครับมันเริ่มต้นขึ้นในปี 1927 โดยชอนเลอแมตนะครับเป็นนักบวชคาทอลิกชาวเบลเยียมแล้วเป็นนักคณิตศาสตร์แล้วเป็นนักดาราศาสตร์เขาได้ใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยมาพิจารณาจักรวาลขนาดใหญ่ของเราแล้วเขาก็พบว่ามันมีความเป็นไปได้นะที่จักรวาลของเราเนี่ยสามารถขยายตัวได้ และในขณะเดียวกันเขาก็ได้คิดย้อนกลับไปนะแล้วก็พบว่า จักรวาลของเราเนี่ยมันก็น่าจะสามารถมีขนาดที่เล็กลงไปเรื่อยๆได้นะและเขาก็เรียกว่าอะตอมดึกดำบรรพ์นะสมัยนั้นไอน์สไตน์ยังมีชีวิตอยู่นะแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบแนวคิดนี้สักเท่าไหร่เพราะเขาเชื่อว่าจักรวาลของเราเนี่ยมันคงที่นะมันไม่มีจุดกำเนิดอันนี้เป็นความเชื่อของไอน์สไตน์ ผลจากการสังเกตการณ์ของฮับเบิลนะในปี 1929 นะซึ่งเขาพบว่ากาแล็กซี่ที่อยู่ห่างไกลเนี่ยมันกำลังหนีห่างออกไปจากโลกของเราเร็วขึ้นนะแล้วก็ยิ่งไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งมีความเร่งหนีห่างออกไปเร็วขึ้นเท่านั้นอันนี้ตรวจวัดได้จากปรากฏการณ์เรดชิฟต์นะซึ่งตอนนั้นนี่คือไอน์สไตน์ถึงกับต้องเดินทางมายังหอดูดาวนี้เลยนะหอดูดาวมาวิมสันเนี่ยเพื่อมาดูกับตานะว่าเป็นจริงหรือเปล่าจักรวาลของเรากำลังขยายตัวหรือเปล่า สุดท้ายก็พบว่ามันเป็นเช่นนั้น ครับก็ภายหลังจากที่ มีการค้นพบหลักฐานเนี่ยหลักฐานที่กาแล็กซี่ถอยห่างออกไปจากเราเรื่อยๆนะก็ทำให้จักรวาลของเราดูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะก็นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการจักรวาลวิทยาเลยแล้วมันก็ได้เปลี่ยนแนวคิดของเราที่ก่อนหน้านี้เราคิดว่าจักรวาลของเรามีแต่ทางช้างเผือกอะ แล้วก็เป็นจักรวาลที่สงบนิ่งสถิตนิรันดร์แต่ความจริงมันไม่ใช่นะก็คือมันมีขนาดใหญ่กว่านั้นมากแล้วมันก็ประกอบไปด้วยกาแล็กซี่เป็นล้านๆแห่งนะฮะและแต่ละกระจุกกาแล็กซี่ก็พบว่ามันกำลังเคลื่อนหนีห่างออกไปจากกันเรื่อยๆด้วย นะครับดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าจักรวาลขยายตัวแล้วนะนักวิทยาศาสตร์ก็จินตนาการว่าถ้าเราย้อนเวลากลับไปเรื่อยๆนะจักรวาลของเราก็จะมีขนาดที่เล็กลงไปเล็กลงไปและจนท้ายที่สุดเมื่อถึงจุดๆหนึ่งนะมันก็จะมีความหนาแน่นแบบสุดๆเลยซึ่งไอ้จุดๆนั้นน่ะเราอาจจะเรียกว่ามันเป็นภาวะเอกฐานของจักรวาลก็ได้ซึ่งเป็นจุดๆที่เวลาและอวกาศมาบรรจบม้วนกันอยู่ภายในนั้นนะแบบไม่รู้จบซึ่งในอีกทางหนึ่งเราจะบอกได้ว่าอวกาศกับเวลาเนี่ยไร้ความหมายนะเมื่ออยู่ในสภาพจุดแบบนั้นนะครับแล้วพอคำนวณย้อนกลับไปเนี่ยก็พบว่าจักรวาลของเราถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราว 13,800 ล้านปีที่แล้วนะครับนี่ก็เป็นอายุของจักรวาล ก็พอจักรวาลของเราเนี่ยกำเนิดมาได้10วินาที10วินะ ตอนนั้นจักรวาลของเรามีขนาดใหญ่ประมาณ600ปีแสงก็ถือว่าใหญ่แต่ว่าก็เล็กกว่าทางช้างเผือกแล้วก็จักรวาลของเราก็เริ่มเย็นตัวลงนะครับความจริงอะถึงแม้มันจะเย็นแต่มันก็ร้อนมากเลยนะตอนนั้นอะจักรวาลเรามีอุณหภูมิประมาณ 1,000 ล้านเคลวินซึ่งถ้าอยากรู้ว่าไอ้เคลวินเนี่ยมันเป็นกี่องศาเซลเซียสนะก็เอาไปลบ 273.15 นะก็จะได้เป็นองศาซึ่งไอ้ความร้อนระดับ 1,000 ล้านเนี่ยความจริงมันก็แทบไม่แตกต่างอะไรกับความร้อนในระดับองศาเซลเซียสเลยแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันก็เย็นพอนะเย็นพอที่อนุภาคต่างๆจะเริ่มก่อตัวเป็นโปรตอนกับนิวตรอนได้ซึ่งทั้งสองนี่ก็เป็นองค์ประกอบของนิวเคลียสนะเมื่อเวลาผ่านไปอิเล็กตรอนก็ได้รวมตัวเข้ากับนิวเคลียสกลายเป็นอะตอมของไฮโดรเจนกับฮีเลียมในยุคแรกๆมานะต่อมาจักรวาลของเราก็ได้เข้าสู่ ยุคจักรวาลมืดหรือยุคมืดเนี่ยซึ่งมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงระหว่าง 370,000 ปีถึง 150 ล้านปีนะหลังจากเกิดบิกแบง ซึ่งก็เป็นช่วงที่จักรวาลของเราเนี่ยยังไม่มีดาวฤกษ์ส่องแสงใดๆเลยยังไม่มีกาแล็กซี่เลยทำให้ในยุคนั้นมืดมากนะเราก็เรียกว่ายุคมืดของจักรวาลนะก็เลยทำให้ในช่วงนั้นนะจักรวาลก็เต็มไปด้วยกลุ่มเมฆหมอกของไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะหลังจากเกิดบิกแบงมาได้ 300-400 ล้านปีเนี่ยก็เข้าสู่ยุคก่อตัวของดาวฤกษ์และดาราจักรซึ่งก็เป็นช่วงที่แรงโน้มถ่วงได้สร้างกาแล็กซี่และดาวฤกษ์รุ่นแรกๆออกมาแล้วแสงดาวก็ได้สว่างออกมาจากความมืดในเมฆหมอกและพอกาแล็กซี่ก่อตัวขึ้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบความโน้มถ่วงปริศนานะปรากฏขึ้นมาทันทีและเขาพบว่าไอ้ความโน้มถ่วงเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาจากการมีอยู่ของมวลสารปกติที่เรามองเห็นเนี่ยไอ้ที่ประกอบขึ้นมาตามตารางธาตุที่เราเห็นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์จึงเสนอว่าความโน้มถ่วงลึกลับเนี่ยมันน่าจะมาจากสสารที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าสสารมืดแล้วพอเขาตรวจสอบปริมาณของมันเนี่ยก็พบว่าสสารมืดเนี่ยมันมีมากกว่าสสารปกติที่มองเห็นได้ถึง 6 เท่านะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือที่ 85% ของสสารทั้งหมดในจักรวาล ต่อมานะพลังงานมืดนะก็ตอนนี้เริ่มมีบทบาทละย้อนกลับไปสัก 5,000 ล้านปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นดวงอาทิตย์ของเรานะเพิ่งถือกำเนิดเลยกำลังเป็นลูกไฟที่แบบ ร้อนแรงมากครับช่วงนั้นนะพลังงานมืดก็ได้เข้ามามีบทบาทต่อโครงสร้างของจักรวาลเราไปทำให้จักรวาลเนี่ยเกิดการเร่งนะขยายตัวแบบเร่งโตขึ้นเรื่อยๆนะกาแล็กซี่ต่างๆก็ถอยห่างออกไปจากกันเรื่อยๆคือถ้ามันเป็นเช่นนี้ไปอีกล้านๆปีข้างหน้าเนี่ยท้ายที่สุดจักรวาลที่เรามองเห็นได้ก็คงจะมีกาแล็กซี่อยู่เพียงไม่กี่แห่งนะ หลักฐานต่อมานะที่ยืนยันว่าจักรวาลของเราเนี่ยมีจุดกำเนิดแน่ๆนั้นก็มาจากการค้นพบ รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลการค้นพบครั้งนี้นะก็ไปทำให้ทฤษฎีบิกแบงเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นปัจจุบันก็ถือว่าเป็นทฤษฎีที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะเป็นทฤษฎีกำเนิดจักรวาลเนี่ยซึ่งถูกค้นพบครั้งแรกนะครับไอ้รังสีไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ยเมื่อปี 1964 โดย 2 นักดาราศาสตร์วิทยุชาวอเมริกันอาร์โนเพนเซสกับโรเบิร์ตวิลสันเป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับขณะที่กำลังปรับจูนเสา อากาศดาวเทียมอยู่เนี่ยเขาก็พบสัญญาณวิทยุจางๆนะเป็นสัญญาณอ่อนๆเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถที่จะกำจัดเสียงรบกวนนี้ได้เลยและตอนนั้นเขาก็เลยสันนิษฐานว่าไอ้การที่มันมีสัญญาณรบกวนเนี่ยมันน่าจะมาจากขี้นกนะครับคือนกไปทำรังอยู่บนกล่องเนี่ยที่รับสัญญาณวิทยุเนี่ยไอ้งานวิจัยนะบอกว่าไอ้ขี้นกเนี่ยมันมีสารไดอิเล็กทริกก็คือเป็นสารที่มีประจุเนาะไอ้สารตัวนี้ก็เลยไปรบกวนต่อการรับสัญญาณนะเขาก็เลยขึ้นไปข้างบนนะเราไปเก็บกวาดขี้นกซึ่งท้ายที่สุดมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ไอ้เสียงรบกวนเนี่ยมันหายไปได้เลยนะเขาก็ยังคงได้รับสัญญาณวิทยุจางๆนี่อยู่ซึ่งในภายหลังเขาก็รู้นะว่าไอ้เสียงเนี่ยมันก็คือเสียงของจักรวาลนะเขากำลังรับฟังเสียงของจักรวาลอยู่แบบบังเอิญก็คือเขาส่องไปที่ไหนบนท้องฟ้านะไม่ว่าจะหันไอ้กล้องเนี่ยไปที่ไหนเขาก็ได้ยินเสียงเนี่ยเสียงจางๆเนี่ยเท่าๆกันหมดเลย ซึ่งอันที่จริงอ่ะไอ้รังสีไมโครเวฟพื้นหลังนี้นะมันเคยถูกทำนายเอาไว้แล้วก่อนหน้านะครับในปี 1948 หรือประมาณ 16 ปีก่อนที่จะมีการค้นพบคลื่นไมโครเวฟพื้นหลังนี้จริงๆโดย 2 นักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันลาฟ อันเฟอร์กับโรเบิร์ต เฮอร์แมนนะครับซึ่งเขาทำนายว่าเราควรที่จะสามารถดักจับคลื่นไมโครเวฟจากอวกาศจางๆได้ที่อุณหภูมิประมาณ 5 เคลวินซึ่งภายหลังเขาแก้เป็น 28 แต่ว่าไอ้ 5 เคลวินเนี่ยความจริงมันใกล้เคียงมากๆนะ ปัจจุบันเราก็พบว่าจักรวาลของเราเนี่ยจริงๆแล้วมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 2.73 เคลวินนะนี่เป็นอุณหภูมิของจักรวาลในขณะนี้ถ้าเป็นองศาเซลเซียสก็ลบ 270.42 องศาเซลเซียส นะเป็นอุณหภูมิที่แบบกระจายไปทั่วจักรวาลเลยนะครับและสม่ำเสมอมากไม่ว่าจะมองไปที่จุดไหนมันก็เป็นอุณหภูมิเนี้ย ในรูปนะครับเป็นภาพรังสีไมโครเวฟพื้นหลังนะมาจากดาวเทียม WMAP ชื่อเต็มก็คือดาวเทียมสำรวจคลื่นไมโครเวฟวิมกิมสันใช้เวลา 7 ปีนะกว่าจะสร้างรูปนี้ขึ้นมาได้ก็รังสีไมโครเวฟพื้นหลังเนี่ยถือว่าเป็นแสงแรกเลยนะครับเป็นแสงของจักรวาลเราเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีดาวฤกษ์เลยนะครับ แล้วพอนักวิทยาศาสตร์ย้อนรอยคำนวณย้อนเข้าไปเนี่ยย้อนกลับไปในแสงเนี่ยก็พบว่าไอ้แสงที่เห็นเนี่ยมันมีอายุเพียงแค่ 380,000 ปีนะหลังจากที่บิกแบงกำเนิดอะ ถ้าเทียบกับอายุคนก็คือเป็นเด็กทารกที่เพิ่งเกิดมาได้แค่วันเดียวนะ ไอ้จุดสีแดงๆเนี่ยคือจุดที่มันมีความร้อนสูงนะส่วนในพื้นที่ที่เป็นสีฟ้าอันนี้คือพื้นที่ที่มันเย็นนะคือผมพูดว่าอันนี้ร้อนและอันนี้เย็นนะความจริงมันแทบไม่ต่างกันเลยนะครับอุณหภูมิมันแตกต่างกันแค่ 0.0002 องศาเองอะ แต่ว่าอันนี้กล้องเขาละเอียดไงเขาก็เลยสามารถสแกนให้เห็นถึงความแตกต่างในระดับเลขทศนิยมนี้ได้ ในเวลาต่อมานะครับไอ้พื้นที่มืดๆในภาพที่เราเห็นนะไอ้ที่ผมบอกว่าเย็นกว่าเนี่ยท้ายที่สุดมันก็จะกลายมาเป็นโครงสร้างของกาแล็กซี่แล้วก็ดาวฤกษ์ ซึ่งไอ้คลื่นไมโครเวฟเนี่ยคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งมีความยาวคลื่นอยู่ระหว่าง 1 มิลลิเมตรถึง 1 เมตรซึ่งอีกหน่อยนะถ้าจักรวาลของเราขยายตัวไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะเรียกรังสีพื้นหลังของจักรวาลเนี่ยเรียกเป็น Cosmic Radio Background ก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้เราเรียกเป็น Cosmic Microwave Background เนี่ยก็ในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Radio เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงนะครับถ้ามันยิ่งห่างออกไปไกลจากเรามากเท่าไหร่เนี่ยมันจะเลื่อนผ่านไปทางแดงมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วแสงมันจะยืดออกไอ้ wavelength เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นในความถี่ก็จะลดลง อันนี้ก็คือขนาดของจักรวาลนะครับ คือจักรวาลของเราเนี่ยมันขยายตัวอยู่ตลอดเวลานะ ซึ่งไอ้แสงจากขอบจักรวาลที่เรามองเห็นเนี่ยกว่ามันจะเดินทางมาถึงโลกเนี่ยมันต้องใช้เวลา 13,800 ล้านปีไอ้แสงไมโครเวฟเนี่ยซึ่งมันก็เป็นอายุของจักรวาลด้วยก็เลยทำให้แสงที่เรามองเห็นนะมันก็เป็นแสงจากอดีตเมื่อดังนั้นนะเมื่อเวลาผ่านไปตั้ง 13,800 ล้านปีนักวิทยาศาสตร์ก็ประเมินว่าปัจจุบันเนี่ยขอบจักรวาลของเราตอนนี้มันน่าจะอยู่เลยออกไปไกลกว่า 46,500 ล้านปีแสงแล้วหรือคือจักรวาลของเราในตอนนี้มันควรที่จะมีความกว้างจริงนะอยู่ที่ 93,000 ล้านปีแสงนี่เป็นขนาดจักรวาลจริงๆนะตอนนี้ ในรูปเนี่ยในสเกล1ขีดข้างบนเล็กๆนี้นะครับ1ขีดเนี่ยจะเท่ากับระยะทางประมาณ 1,000 ล้านปีแสงและตรงจุดศูนย์กลางของรูปนี่ก็เป็นที่อยู่ของทางช้างเผือกเราทางช้างเผือกเราก็อยู่ในกระจุกดาราจักรหญิงสาวนะ หรือ Virgo Supercluster ตอนนี้จักรวาลของเรามีอายุ 13,800 ล้านปี ย้ำอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าอย่าไปจำสับสนนะว่าไอ้ปีแสงเนี่ยมันคือหน่วยของเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วปีแสงมันคือหน่วยของระยะทาง ดังนั้นนะไอ้ขอบจักรวาลที่อยู่เลยห่างออกไปจากเรา 46,500 ล้านปีแสงเนี่ยมันก็ยังคงมีอายุ 13,800 ล้านปีอยู่นะครับดังนั้นนะถ้าเราสมมตินะถ้าเราสามารถ swap หรือทำไงก็ได้ให้เราเอา teleport ก็ได้ teleport ตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ตำแหน่งขอบของจักรวาลณตอนนี้เนี่ยที่เราสังเกตเห็นได้นะแล้วถ้าเรามองย้อนกลับมาที่โลกกันนะครับ เราจะพบว่าพื้นที่บริเวณที่โลกของเราอาศัยอยู่เนี่ยมันก็ยังคงเป็นรังสีพื้นหลังของจักรวาลอยู่นะถ้ามีแบบมีเอเลี่ยนนะอยู่ทางฝั่งขอบของจักรวาลเนี่ยมองมาที่โลกของเรานะโลกของเราก็จะเข้าใกล้บิกแบงมากขึ้นเรื่อยๆนะกลายเป็นว่าต่างคนก็ต่างมองเห็นอดีตของกันและกันโดยที่เราก็ไม่สามารถมองเห็นถึงเวลาปัจจุบันของกันและกันได้เลยที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเราถูกจำกัดเอาไว้ด้วยความเร็วของแสงหรือก็คือแสงในปัจจุบันอะแสงปัจจุบันของพวกเขานะยังเดินทางมาไม่ถึงเรา นี่ก็เป็นรูปจักรวาลเป็นภาพจำลองจักรวาลของเราในเวลาปัจจุบันนะโดยที่ขอบของจักรวาลเนี่ยก็คือแสงของอดีตเราไม่สามารถมองเห็นจักรวาลที่เป็นปัจจุบันได้เลยยิ่งมองไปเท่าไหร่นะเป็นอดีตเท่านั้นก็คือเราอยู่ในจักรวาลแล้วก็ถูกจำกัดการมองเห็นเอาไว้ด้วยความเร็วแสงนะความจริงมันมีขนาดใหญ่กว่านี้ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องทฤษฎีบิกแบงฉบับย่อนะหรือว่าฉบับเร่งรีบนะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยแต่มีเรื่องอะไรก็มาพูดคุยกันได้นะแบบมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับข้อมูลหรือว่าอยากจะให้ปรับปรุงในส่วนไหนหรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนนะก็พิมพ์ความเห็นเข้ามากันได้นะ